เวลาไปตลาดสดเนี่ยเคยสังเกตไหมครับ ฝักบัวสดๆที่วางขายกันเยอะๆนะครับ หลายคนก็อาจจะแค่เดินผ่านไป หรือไม่ก็ซื้อไปไหว้พระกัน
ใช่ค่ะใช่ แต่จริงๆ แล้วข้างในฝักเนี่ยมันมีของดีซ่อนอยู่นะคะ ก็คือเม็ดบัวนั่นเอง ซึ่งเม็ดบัวเนี่ยเป็นมากกว่าแค่ของกินเล่นหรือของใส่ในขนมหวานนะคะ ต้องบอกว่าเป็นวัตถุดิบพื้นบ้านเรานี่แหละค่ะ ที่มีคุณค่าเยอะมาก คนไทยก็ใช้ประโยชน์กันมานานแล้วด้วย
ครับ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันเรื่องนี้แหละครับว่าไอ้เจ้าเม็ดบัวที่ดูธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง จากข้อมูลที่เราสองคนไปรวบรวมมานะครับ มาลองเจาะลึกกันดู เริ่มกันที่ประโยชน์เด่นๆก่อนเลยไหมครับ ที่ผมเห็นว่าน่าสนใจมากๆก็คือเรื่องช่วยบำรุงหัวใจกับความดันโลหิต อันนี้จริงแค่ไหนครับ
จริงค่ะ จริงเลย ในเม็ดบัวนะคะ เขามีสารกลุ่มแอลคาลอยด์ค่ะ ซึ่งมีงานวิจัยนะว่ามันช่วยให้หลอดเลือดขยายตัว พอหลอดเลือดขยายตัวการไหลเวียนเลือดมันก็ดีขึ้นนะคะก็เลยส่งผลดีต่อเรื่องความดันโลหิต
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็มีสารอีกตัวหนึ่งก็น่าสนใจเหมือนกันคือไอโซควิโนลีนค่ะ ตัวนี้มันจะออกฤทธิ์คล้ายๆ แบบยาคลายเครียดอ่อนๆนะคะ ช่วยให้เรารู้สึกสงบลงผ่อนคลายขึ้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มีหน้าล่ะครับ มีคนบอกว่ากินเม็ดบัวแล้วช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น ก็เพราะสารตัวนี้สินะครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วเรื่องบำรุงสมองล่ะครับ
เรื่องบำรุงสมองก็มีส่วนค่ะ เพราะว่าในเม็ดบัวเนี่ยมีวิตามิน B รวมอยู่หลายตัวเลย แล้วก็มีกรดอะมิโนบางชนิดที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบประสาทค่ะ อ๋อ แล้วก็มีอีกอย่างคือสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูงนะคะ มันก็จะช่วยปกป้องเซลล์ต่างๆ ไม่ให้เสื่อมเร็วไป รวมถึงเซลล์สมองด้วย อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องช่วยชะลอวัยด้วยค่ะ
โอ้โห ฟังดูนี่ครบเครื่องเลยนะครับ ทั้งหัวใจช่วยผ่อนคลาย บำรุงสมอง ชะลอวัย แถมยังมีเรื่องใยอาหารสูงช่วยย่อยอีก แต่มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือเรื่องบำรุงไตกับม้ามตามตำราจีนนะครับ อันนี้พอจะอธิบายเพิ่มได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ คือในมุมมองของแพทย์แผนจีนนะคะ ไตกับม้ามนี่ถือเป็นอวัยวะสำคัญเลยในการสร้างพลังงานหรือที่เรียกว่าชี่นะคะ แล้วก็ควบคุมสมดุลน้ำในร่างกายด้วย การบำรุงไตก็จะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น ลดอาการอ่อนเพลีย ส่วนการบำรุงม้ามก็จะไปช่วยเรื่องระบบย่อยอาหารทำให้ดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น ลดปัญหาแบบท้องอืดท้องเฟ้อหรืออาการบวมน้ำอะไรพวกนี้ค่ะ การที่เม็ดบัวมีสรรพคุณตรงนี้ก็เลยเหมือนช่วยเสริมพื้นฐานสุขภาพที่ดีตามศาสตร์ตะวันออกนะคะ
อืฟังดูเชื่อมโยงกันดีนะครับ แล้วถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ล่ะครับ มีข้อมูลอะไรมายืนยันคุณค่าของเม็ดบัวอีกบ้างไหมครับ
มีค่ะ มีงานวิจัยหนึ่งตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Food Science and Technology นะคะ เขาพบข้อมูลที่แบบน่าสนใจมาก คือเม็ดบัวแห้งเนี่ยมีโปรตีนสูงถึงประมาณ 18-20%เลยนะคะ
โห สูงขนาดนั้นเลยเหรอครับ 18-20%นี้เยอะมากนะครับ เทียบกับข้าวที่เรากินกันประจำ
ใช่ค่ะ สูงกว่าข้าวอีกนะคะ และไม่ใช่แค่โปรตีนปริมาณนะ คุณภาพก็ดีด้วย คือมันมีกรดอะมิโนจำเป็นอย่าง L-arginine ซึ่งตัวเนี้ยร่างกายต้องการเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือดด้วยค่ะ นอกจากโปรตีนนะคะ ก็ยังมีสารกลุ่มฟลาโวนอยด์อีก ที่มีฤทธิ์ช่วยต้านการอักเสบ ซึ่งไอการอักเสบเรื้อรังในร่างกายเนี่ย มันเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหลายอย่างเลย ทั้งเบาหวาน ความดัน หรือว่าโรคหัวใจค่ะ
เข้าใจแล้วครับ โห ประโยชน์นี่รอบด้านจริง ๆ ทีนี้คำถามสำคัญเลย แล้วเราควรกินเม็ดบัวแบบไหนดีครับ ถึงจะได้ประโยชน์เต็มที่ที่สุด
จริงๆ กินได้หลายแบบเลยค่ะ แต่ละแบบก็จะให้สัมผัสหรือประโยชน์ต่างกันไปนิดหน่อย อย่างกินสดๆ จากฝักเลยเนี่ย ก็จะได้ความหวานความกรอบแบบธรรมชาติเลย วิตามินบางตัวก็อาจจะยังอยู่ครบ แต่ถ้าอยากให้ย่อยง่ายขึ้นแบบเหมาะกับเด็กๆ หรือผู้สูงอายุ การเอาไว้ต้มสุกก็จะดีกว่าค่ะ เนื้อเขาจะนุ่มขึ้นแต่ใยอาหารก็ยังอยู่นะคะ
แล้วถ้าเอาไปคั่วแหละครับ เห็นมีขายเป็นของกินเล่นเยอะเลย
คั่วก็ดีค่ะ เป็นทางเลือกที่ดีเลย ได้ความกรอบอร่อย เป็นของว่างที่ดีต่อสุขภาพกว่าพวกขนมถุงๆทั่วไปนะคะ แต่ก็ต้องระวังนิดนึง อย่าคั่วนานจนไหม้หรือว่าปรุงรสจัดเกินไป นอกจากนี้ก็นิยมใส่ในอาหารในขนมไทย อย่างที่เห็นบ่อยๆ ก็เม็ดบัวเชื่อม หรือใส่ในต้มจืด ในซุปต่างๆ หรือแม้แต่เอาไปต้มเป็นชาก็ได้ค่ะ ใช้ทั้งเกสรหรือเม็ดบัวต้มก็ได้ช่วยให้ผ่อนคลายดีค่ะ
แต่เดี๋ยวนะครับ การกินเม็ดบัวเชื่อมเนี่ย ก็คงต้องระวังเรื่องน้ำตาลด้วยใช่ไหมครับ ถึงแม้ตัวเม็ดบัวเองจะมีประโยชน์ก็เถอะ
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นเป็นข้อควรระวังสำคัญเลย คือปริมาณน้ำตาลในเม็ดบัวเชื่อม หรือในขนมหวานต่างๆ เนี่ย ก็ควรทานแต่พอดีนะคะ อีกอย่างคือถึงแม้ใยอาหารจะดี แต่ถ้าทานเม็ดบัวเยอะมากๆ ทีเดียวเลย บางคนอาจจะท้องอืดได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือการเลือกซื้อ ก็ควรเลือกเม็ดที่ดูสดใหม่ เต่งตึงไม่มีกลิ่นอับ หรือว่ามีรอยเชื้อราอะไรแบบนี้นะคะ
พอจะมีตัวอย่างเมนูง่ายๆ ที่ได้ประโยชน์จากเม็ดบัวแนะนำสักหน่อยไหมครับ
เอาแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็อย่างข้าวต้มธรรมดาเนี่ย เราใส่เม็ดบัวต้มสุกลงไปหน่อย ก็เพิ่มคุณค่าอาหารได้แล้วอร่อยด้วย ย่อยง่ายด้วย หรือถ้าเป็นเครื่องดื่ม ลองเป็นชาดอกบัวอุ่นๆ แล้วใส่เม็ดบัวต้มสุกสักเล็กน้อย ดื่มก่อนนอนก็น่าจะช่วยเรื่องผ่อนคลายได้ดีค่ะ หรือจะเป็นซุปใสๆ อย่างซุปเม็ดบัวกับพุทราจีน อันนี้ก็เป็นตำรับบำรุงร่างกายที่ดีเลยค่ะ
อืฟังดูน่าสนใจแล้วก็ทำตามได้ไม่ยากเลยนะครับ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ สิ่งที่เราได้คุยกันวันนี้ก็คือเม็ดบัวที่เราอาจจะเคยมองว่าเป็นแค่ของกินเล่นหรือของไหว้พระธรรมดาธรรมดาเนี่ย จริงๆแล้วคือ superfood ซ่อนรูปที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลย มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลากหลายด้านจริง ๆ ค่ะ ทานได้ทุกเพศทุกวัยเลย
เก็บไปคิดต่อยอดกันดูนะครับว่า เอ๊ะ นอกจากเม็ดบัวแล้วเนี่ย มันยังมีวัตถุดิบพื้นบ้านอื่น ๆ อีกไหม ที่เราอาจจะมองข้ามคุณประโยชน์ที่ซ่อนอยู่ไปแบบนี้เหมือนกัน หรือว่าการที่เราลองหันมาผสมผสานอาหารดั้งเดิมที่มีคุณค่าแบบเนี้ยให้เข้ากับวิถีชีวิตปัจจุบันของเรามากขึ้นเนี่ย มันจะส่งผลดีต่อสุขภาพในระยะยาวของเราได้ยังไงบ้าง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วเจอกันค่ะ